คู่รักคู่นี้แหละ แหกกฎเหล็กแอบคบกัน ถูกจับได้ฝ่ายชายหนีไปบวช เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานจนกระทั่งแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน ระหว่างอ้อน เกวลิน และสามีสุดที่รักนิคมใจมาที่แต่งงานกันมา 10 ปีแล้ว และมีทายาทด้วยกัน2คน เห็นความรักของทั้งคู่ราบรื่นแบบนี้ แต่จุดเริ่มต้นไม่ได้สวยงามแบบที่คิด โดยสาวอ้อมเล่าจุดเริ่มต้นความรักของเธอและสามีผ่านรายการโต๊ะแชร์มหาชนบอกว่าในบริษัทเนี่ยจะมีกฎก็คือไม่ชู้สาวข้ามสายงานไม่มีการยืมเงินห้าม cross line แต่เป็นกฎที่อ้อนขึ้นอยู่ระดับผู้บริหารแต่ทำผิดซะเองก็คือห้าม cross line กัน ตอนรักกันดีอะไรกันดีก็ดีช่วยกันทำงาน แต่พอเวลาทะเลาะกันก็พางานเสีย ตอนนั้นอ้อนอยู่ระดับสูง มีคนเป็นพันแล้วอ้อนก็เลยเป็นคู่สุดท้ายที่เกิดขึ้น ผ่านบทพิสูจน์เยอะมาก อ้อนเชื่อเรื่องพรหมลิขิต เจอกันมา 5 ปีไม่เคยคิดจะรักกันเลย เจอหน้าสวัสดีปกติ แต่มีอยู่จังหวะหนึ่ง เราเลิกงานไปนั่งทานข้าว ก็ไปกับแม่เจอเขาก็บอกแม่ว่าหนูไม่ไปหนูเหนื่อยมาก แม่บอกไม่เป็นไรเขาไปแป๊บเดียว สุดท้ายไปนั่งกินข้าวกับเขาก็เลยได้คุยกัน คุยไปเรื่อยๆ เราชอบตอนไหนก็ไม่รู้ เขาก็บอกว่าพี่ว่าพี่ชอบอ้อน เราคุยกันยาวถึงตี 5ทุกวัน เรารู้สึกว่าเรารับผิดชอบไม่ทำอะไรให้เสื่อมเสียอะ เลยทำให้อ้อนไปเจอกับเขา ทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะรักใครสักคน ทำให้เกิดรักแท้ต้องทำอะไร เพราะกว่าเราจะรักกันได้มันยากมาก สุดท้ายถูกแอบถ่ายรูปไปรายงานผู้ใหญ่ 3 เดือนที่พยายามคบกัน แม่รู้ผู้ใหญ่รู้ แม่ก็โทรมาร้องไห้ขอให้เลิกคบ และโทรหาผู้ชายคนนั้นว่าแม่ขอลูกแม่ให้เลิกคบกับลูกแม่ซะ เขาก็โดนแบนจนต้องไปบวชเป็นพระสึกออกมาเขาก็กลับมาทำงาน ผู้ใหญ่ก็ดูเราห่างๆห้ามเจอกัน แต่เราก็ทำบทพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคู่เราพัฒนาทีมทำทุกอย่างให้ธุรกิจเติบโตจนได้มาแต่งงานกัน ก็เข้าปีที่ 10 แล้ว ไม่มีสักวันที่เราทะเลาะกันเลย